สวัสดี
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 สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ วันนี้พบกับพวกเราโอเยณจุดนี้เราอยู่ที่ไหน
ไอ้ลูกที่แปรแปรมีหนาม
บ้านท่องเที่ยวไหมชุมชนบ้านหัวสะพานตำบลบ้านยางอำเภอพุทไธสง
มีคนเขาถามว่ามันชื่ออะไร
จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
บ้านฉันเขาเรียกหมากแป
อ่าวันนี้นะคะพวกเราจะพาไปดู
แต่ทางอื่นแหมเขาเรียกอะไร
ประวัติความเป็นมาของชุมชนบ้านหัวสะพานว่าจะเป็นการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทอผ้าค่ะ
มีคนสับสนถามมาเขาถามกันว่าหมากผ่า
พร้อมกันหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้ว
ที่ไหน
ไปกันเล
ขอบอกว่ามันไม่ใช่
ย
บางคนก็เป็นหางเครื่อง หางเครื่องทยอยกันมา บางคนก็เคาะกะลา บางคนก็เคาะกะลา มีดอกชบาเป็นพวงมาลัย สมชายเป็นคนตีกลอง สมปองเป็นน้องสมชาย นักร้องก็มีมากมายโฆษกก็มีมากมาย สบายสบายสบายสนุกจริงๆ
ปลูกหัวใจให้ผ่อนคลายไปกับความเขียวขจีของแปลงปลูกหม่อนเลี้ยงไหมของชุมชนบ้านหัวสะพาน ชุมชนบ้านหัวสะพานรวมแล้วมีพื้นที่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ค่ะ แปลงหม่อนที่นี่เต็มไปด้วยคุณภาพ จนได้รับรางวัล หมู่บ้านตัวอย่างปลูกหม่อนเลี้ยงไหมดีเด่นระดับประเทศ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากกรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เลยทีเดียวค่ะ
ก่อนที่เป็นผ้าไหมสวยๆให้เราใส่อยู่นี้ ขั้นตอนแรกคือการเก็บใบหม่อนไปเลี้ยงตัวไหม เพื่อให้ตัวไหมได้สร้างรังไหมให้เราค่ะ
โอ้ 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 โอ้ยนะ มาแล้วสาวหมอลำมาแล้วเสียงสาวแซวมานำเอิญเชิญพี่ชายมาฟ้อนมวนนำกันเด้อ ชายเอ้ยสารวันชิดไกลส่งทางอายแบบมวนใจ มวนใจ
จากที่เราได้รังไหมแล้วนะครับ เราก็จะนำมาสาวไหมในน้ำต้ม ซึ่งมีอุณหภูมิที่เหมาะสม ไม่ร้อนมากหรือเย็นมากจนเกินไป เพื่อเส้นไหมที่สวยงามครับ
ฟ้อนกลบรอยเศร้าให้ลบหายชาร์จแบตแรงใจให้ความฝันเติมแหงให้กันด้วยสารวันบ้านเฮาเติมฮักให้กันด้วยสารวันบ้านเฮา เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงแล้วเหมือนมองเล่นน้ำเตี้ยให้งามและให้ต่ำจำดินเตี้ยให้งามละเตี้ยแน่ยิ้มแน่บอกกันแน่อย่ามัวแต่จ้องตากัน เด้อ
หลังจากที่ได้เส้นไหมแล้ว เราก็จะนำเส้นไหมไปฟอก จากนั้นเราจะนำไหมมาย้อมสี วิธีการย้อมสี นำเส้นไหมไปแช่ในน้ำเปล่า เพื่อให้เส้นไหมมีความนุ่มขึ้น หลังจากนั้นต้มสีที่ได้จากวัตถุดิบธรรมชาติที่ต้องการ ย้อมในน้ำที่มีอุณหภูมิพอเหมาะ หมั่นยกไหมบ่อยๆ เพื่อให้ไหมดูดสีสม่ำเสมอ จึงนำออกมาวางให้เย็นก่อน แล้วไปล้างด้วยน้ำอุ่น ตามด้วยน้ำสะอาดค่ะ ซึ่งสีที่ได้จากธรรมชาติ คือ สีแดง ได้มาจากครั่ง สีไข่เน่า ได้มาจากใบสมอ สีน้ำตาล สีเทา ได้มาจากโคลน
อยู่ใกล้ตาน้องถูกตามองอายอย่ามวนคำเอ่ย ใช่เอ้ยเฮาบ่แม่นฮัก
สีน้ำตาลทองได้มาจากเปลือกประดู่
สัญญาได้บ่ละชายสัญญาได้บ่ละชายคนงามเอ่ย
สีส้ม ได้มาจากเมล็ดคำแสด
เดียวสารวันแขนเดียว แขนเดียวสารวันแขนเดียวแขนเดียวแล้วก็ขาเดียว
และสีเขียวขี้ม้า ได้มาจากมูลควายค่ะ
สารวันขาเดียว ขาเดียวสารวันขาเดียว
ตลอนตลอนตลอน ตลอนให้เจอจุดหมายชีวิตจะย่ำเท้าอยู่ที่เดิมได้ยังไงอีสานยังกว้างไกลตามฝันไปตลอนตลอน ฉันเป็นคนบ้านนาที่บังเอิญทำนาไม่เก่งมีเพียงวิชาร้องเพลงเดินสายบรรเลงเล่นชีปอนปอนต้องย้ายเวทีแสดงไปหลายแห่งไม่แน่ไม่นอน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์สินค้าโอท็อปบ้านหัวสะพานนะครับ ถ้าเราขี่เข้ามาในหมู่บ้านนะครับ ขับเข้ามาในหมู่บ้านเราก็จะเห็นที่นี่เป็นที่แรกเลย ก็เป็นลานบริเวณกว้างนะครับ เราจะมา ไปชมการมัดหมี่กันนะครับกับ
ช่วยจ้างไปเล่นสักงานถ้าฉันรวยดังฝันจะมาช่วยงานพี่ๆแน่นอนตลอนตลอนตลอน ตลอนให้เจอจุดหมายชีวิตจะย่ำเท้าอยู่ที่เดิม
ผูกสายใยเส้นไหมมัดหมี่ นำเส้นไหมมัดลายหมี่ นำผ้าที่ผูกลายเสร็จแล้ว ลงไปในหม้อต้มสี ให้กลับด้านหรือทวนให้ตลอด จะย้อมสีไหนก็นำผ้ามัดหมี่ลงไปย้อม แล้วใช้เชือกฟางโอบไว้ ถ้าจะย้อมอีกสีหนึ่ง ก็นำลงไปย้อม ใช้เชือกฟางโอบไว้เช่นเดิม หรือถ้าจะย้อมสีอื่นก็ทำเช่นเดิม เอาเชือกฟางมัดตีนซิ่นและหัวซิ่น แล้วก็ย้อมสีซ้ำอีกครั้ง แล้วนำไปตากเพื่อนำไปปั่นในหลอดไหมในร่องกระสวยที่จะทอลายผ้าเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ขั้นตอนการทอผ้า เป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะออกมาเป็นผ้าผืน การทอผ้าไหมจะประกอบไปด้วยเส้นไหมสองชุด คือชุดแรกเป็นเส้นไหมยืน จะขึงไปตามความยาวผ้าอยู่ติดกับกี่ทอ อีกชุดหนึ่งคือ เส้นไหมพุ่ง จะถูกรอเข้ากระสวย เพื่อให้กระสวยเป็นตัวนำเส้นด้ายพุ่งสอดขัดเส้นด้ายยืนเป็นมุมฉาก ทอสลับกันตลอดความยาวของผืนผ้า การสอดด้ายพุ่งแต่ละเส้นต้องสอดให้สุดริมแต่ละด้าน แล้วจึงวกกลับมา จะทำให้เกิดริมผ้าเป็นเส้นตรงทั้งสองด้าน ส่วนลวดลายของผ้านั้นขึ้นอยู่กับการวางลายผ้าตามแบบของผู้ทอที่ได้ทำการมัดหมี่ไว้
เมื่อสีสันแห่งไทยอีสานถูกผนวกรวมกับฝีไม้ลายมือการทอผ้าที่เก่งแบบจับได้ยากของชุมชนบ้านหัวสะพาน จึงเกิดเป็นผ้าซิ่นตีนแดงที่ทั้งสวยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยล่ะครับ คือเป็นผ้าไหมมัดหมี่ที่ทอเป็นผืนเดียวกันตลอดทั้งผืน ไม่มีการต่อระหว่างหัวซิ่น ตัวซิ่น และตีนซิ่นเลยครับ
เดินพักก่อนจังไปยืนคันน้ำใจบ่ต้องขอ กินข้าวแล้วยังมาธุระยังเฝ้าเฝ้าจอจอร่างกายสบายดีบ่ทำด้วยความห่วงใย
อีสานเอ้ย สอนดี สอนแท่นอสอนแท่นอสอนแท่นอละสอนแท่ นอ อีสานเอ้ยสอนดีสอนล้นสอนใจคนกว้างสดใส มวนคำเว้าละอ่อนสอนน้ำใจทุกเดือนพ้องของสิบสี่ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือ
มาสัมผัสและเรียนรู้ภูมิปัญญาดั้งเดิม ในการสาวไหมและตีเกลียวเส้นไหมให้แน่นสำหรับใช้ทอผ้า ชุมชนบ้านหัวสะพาน นับเป็นแหล่งผลิตเส้นไหมพื้นบ้านคุณภาพที่ใหญ่ระดับประเทศครับ
แต่พอลมลงมาเดือนออกพรรษาสนุกเหลือเกินดูพลุตะไลเพลิดเพลินอีสานน้ำตา อ่อนสอน
อีสานเอ้ย สอนดี สอนแท่นอสอนแท่นอสอนแท่นอละสอนแท่ นอ
Behind the Fire ไมล์สิบงูหลวง นัตตี้เบอร์กามอต ยุ่มหยิมยุ่มห Creamy Cookie and Cream
เธอเปรียบเหมือนเพชรเม็ดงามน้ำหนึ่ง เธอมีรอยยิ้มหวานปานน้ำผึ้ง เธอเป็นเสมือนเดือนในหมู่ดาว
เบลล่าสมูทตี้
เธอเป็นดังความฝันของคนทุกคน เป็นเทพนิยายที่มีตัวตน เป็นเหตุและผลให้ใครต่างรักเธอ ไม่ว่าใคร ที่ได้มองก็เหมือนหัวใจจะหลุดหายไป เธอเป็นนางฟ้าหรือปีศาจฉันก็ไม่อาจยั้งหัวใจไม่ให้รักเธอ สวยเป็นที่หนึ่งงดงามที่หนึ่งเสมอ
หมายเลขหนึ่ง สุพรรษาสวนไทยสงฆ์ค่ะ
ร้ายสักเท่าไรยิ่งเย้ายวนหัวใจหลงไหลจนหมดใจแล้วเธอ โอ้โอ้โอ้
หมายเลขสอง
โอ้โอ้
นางสาวชยานิตนามสิงห์ค่ะ
เธอเธอช่างร้อนรุนแรงเหมือนไฟ เธอมองเธอแล้วกลับเย็นหัวใจ
หมายเลขสามนางสาวจิติมานิมิตค่ะ
มันโดนสะกดด้วยมนต์จากเธอ เธอมีรอยยิ้มบนคราบน้ำตา
หมายเลขสี่นางสาวอิสริยาพรสอนโคกกลางค่ะ
ยิ่งทำให้เธอนั้นดูสูงค่า งดงามที่สุดคู่ควรมงกุฎเธอ ไม่ว่าใคร ที่ได้มองก็เหมือนหัวใจจะหลุดหายไป
หมายเลขห้า นางสาวพิมลสิริอ้นไทยสงฆ์ค่ะ
เธอเป็นนางฟ้าหรือปีศาจฉันก็ไม่อาจยั้งหัวใจไม่ให้รักเธอสวยเป็นที่หนึ่งงดงามที่หนึ่งเสมอ
หมายเลขหกปฏิพลสังสีแก้ว
ร้ายสักเท่าไรยิ่งเย้ายวนหัวใจหลงไหลจนหมดใจแล้วเธอ
หมายเลขเจ็ดกนกกรแสนมณี
เธอเป็นนางฟ้าหรือปีศาจฉันก็ไม่อาจยั้งหัวใจไม่ให้รักเธอสวยเป็นที่หนึ่งงดงามที่หนึ่งเสมอ ร้ายสักเท่าไรยิ่งเย้ายวนหัวใจหลงไหลจนหมดใจแล้วเธอ